สวัสดีครับทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะฮะ วันนี้หนาวนะท่านหนาวนิดหน่อยนะครับ อากาศเย็นนะ อ่ะก็ หลังจากที่ผม ขนข้าวเนาะ ไม่มีเวลาช่วง วันสองวันที่ผ่านมาเนาะท่าน ขนข้าวทุกเช้าทุกเย็นเลยหลายวันติดเนาะสองสามวัน นะครับติดกันนะครับก็ไม่มีเวลาที่จะมา สรุปบิลให้ทุกท่านนะครับ ค่าใช้จ่ายของบ้านพ่อนิดนะ บ้านน้องโมจิเนาะ นะครับวันนี้ก็ จะมาสรุปนะครับ งบประมาณทั้งหมดนะครับ เหลือเท่าไหร่ นะครับหมดไปเท่าไหร่แล้วนะท่าน นะครับพร้อมกับบิลตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ทุกๆค่าใช้จ่ายก็จะมีบิลให้แบบนี้หมดเลย นะครับอ่ะ วันนี้นะครับ พอดีว่านั่งตรงม้าหินอ่อนแล้วมันเย็นทุกท่านก็เลยแอบแอบมาหลบอยู่ตรง อยู่ตรงโรงจอดรถนี่ เออมันเย็นนะ ตรงโน้นลมพัด เลยมาทำคลิปอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยทุกท่านเลย เออ มา มาสรุปนะมาสรุปยอดค่าใช้จ่าย นี่ครับ ยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดณตอนนี้นะทุกท่าน มีค่าใช้จ่ายทั้งหมด หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบหก บาท หกหมื่นห้าพันสี่ร้อย หกสิบหก บาท นะบิลล่าสุดมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บิล แบบบิลบิลล่าสุดมีห้าบิลนะทุกท่าน นะครับ จริงๆผมว่าจะสรุปตั้งนานแล้วพอดีว่าติด ขนข้าวช่วยสองตายายอยู่มันค่ำดึกตลอดแต่ผมก็เลย วันนี้เอาว่างแล้วท่านก็เลยมาสรุป นะครับก็จะมีบิล ล่าสุดเนี่ยที่ซื้อหินปูนทรายแล้วก็ไม้ฝาแล้วก็แผ่นสมาร์ทบอร์ด นะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ค่าไฟ นะครับจ่ายค่าไฟให้พ่อนิดล่าสุดเมื่อเมื่อวานก่อนใช่ไหม ที่จ่ายค่าไฟสองร้อยแปดสิบแล้วก็มีอุปกรณ์เดินระบบไฟ นะครับจริงๆมัน สามพันหนึ่งร้อย กว่าๆนี่แหละเขาลดให้ก็เหลือ สามพัน นะครับแล้วก็มีแผ่นหลังคา แล้ว แล้วก็ ปูนหนึ่งกระสอบเนาะ เก้าร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ ตอนหลังจากจบคลิปไปผมไปซื้อใบตัดแล้วครับ ซื้อใบตัดแล้วก็ซื้อแผ่น กระดาษทรายมาสองร้อยสี่สิบบาทนะทุกท่าน เออรวมเบ็ดเสร็จนะทุกท่าน รวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดมัน แปดพัน อ่าเงินเงินเหลือนะ เงินเหลืออยู่ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทงบประมาณทั้งหมดนะทุกท่าน งบประมาณทั้งหมดของเรานะทุกท่านนี่ มองเห็นกันหรือเปล่า งบประมาณทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับ อันนี้คืองบประมาณทั้งหมดนะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายทั้งหมด หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบหก บาทนะครับนี่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะท่านอ่าอันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับหักลบอ่าเอาเอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดกับงบประมาณทั้งหมดนะมาลบกัน แล้วมันก็จะเหลืออยู่หนึ่งแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะลองคิดอ่าคำนวณตามดูผมเผื่อเครื่องเครื่องคิดเลขผมมันเสียเออเพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะท่าน เหลือเงินอยู่ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะเหลือเงินอยู่ตามนี้เลยนะครับอ่าเหลือเงินอยู่ตามนี้เลยนะครับ เงินส่วนนี้นะครับก็คงจะเพียงพอในการทำบ้านหลังนี้ให้มันเสร็จสมบูรณ์นะท่านก็คงจะไม่ได้รับเพิ่มเติมอีกนะสำหรับบ้านหลังนี้นะท่านก็คงจะใช้งบตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะท่านอย่างเช่นซื้อเสารั้วแล้วก็ซื้อลวดหนามนะครับเหลืออีกสองอย่างนี้นะท่านที่จะต้องซื้อระบบไฟนะครับเราซื้อหมดแล้วนะท่านนะครับอ่าระบบไฟน่าน่าจะเกือบหมดแล้วนะทุกท่านถ้าถ้าขาดก็คือนิดๆหน่อยๆเพิ่มเติมนิดหน่อยอาจจะเป็นอ่าหลอดตะเกียบหรืออะไรเงี้ยนะครับที่ใส่ในห้องน้ำถ้าเป็นหลอดใหญ่ๆใส่ในห้องน้ำมันจะมันจะเวอร์วังอลังการเกินนะท่านมันจะสว่างจ้าเกินนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาเป็นหลอดเล็กๆเอาเดี๋ยวค่อยซื้อแยกต่างหากนะครับหลอดตะเกียบไม่งั้นก็หรือเอาหลอดตะเกียบบ้านหลังเก่าก็ได้นะฮะเออบ้านหลังเก่ามีหลอดตะเกียบอยู่เราก็ใช้บ้านหลังเก่าก็ได้นะครับอ่ะก็คงจะอัปเดตนะครับประมาณนี้นะท่านนะครับส่วนบิลก็ตามนี้แหละนะท่านตามที่ซื้อของนี่แหละมันก็มีบิลจากทางร้านมาให้ทุกบิลแบบนี้อยู่แล้วนะท่านเป็นบิลบิลจากทางร้านก็คงจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะท่านอันนี้ก็เป็นบิลค่าไฟจ่ายค่าไฟนี่ก็เป็นบิลจ่ายค่าหินปูนทรายแล้วก็แผ่นไม้ฝาวันนั้นนะครับก็ห้าบิลเนาะรอบนี้นะทุกท่านเอออัปเดตล่าสุดนะครับตอนแรกผมก็กังวลอยู่เอ๊ะเงินมันเหลือเท่าไหร่เนาะจะพอได้ซื้อรั้วไหมนะครับหรือว่าต้องรอรั้วเอาสรุปเงินเราพอที่จะซื้อเสารั้วนะท่านเสารั้วเราน่าจะไม่กี่ต้นหรอกมั้งน่าจะไม่เกินสามพัน หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาเอาเป็นว่าผมว่า แปดพัน กว่าๆเงินที่เรามีอยู่เนี่ย เพียงพอสำหรับการซื้อรั้วมาติดตั้งนะครับ อ่า เพียงพอนะนะครับ เพียงพอนะท่านถ้า ถ้าเงินมันเหลือก็อาจจะเอาไว้ซื้อของในวันที่ส่งมอบบ้านแล้วกันนะครับ ซื้อกับกุ้งกับข้าวนะครับ เลี้ยงแขกนะครับ ที่มาร่วมงานเนาะ เออ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็บ้านหลังนี้นะครับ เราซื้อครบทุกอย่างแล้วนะท่านนะครับ ระบบไฟเหลือแต่เสารั้วนะครับ เสารั้วเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาคิดกันว่าจะทำประตูเข้าออกยังไง อาจจะทำเหมือนของชาวบ้านทั่วไปนะครับ หรือหรือทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ผมก็ยังยังไม่เคยทำประตูทางเข้าบ้านนะท่านว่าจะต้องทำยังไงนะครับ อาจจะทำง่ายๆเอา ไม่ต้องให้มันยุ่งยากอะไรมากมาย ให้มันรถยนต์เข้าได้ก็โอเคแล้วนะอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์มาได้นะท่านเดี๋ยวผมก็ทำเต็มที่นะ บ้านหลังนี้นะท่านเป็นบ้านหลังแรกที่สมบูรณ์ perfect แล้วก็อลังการนะครับ อลังการมากๆบ้านหลังนี้นะครับ เออใครมีอะไรเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะเดินระบบไฟนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะท่านนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคืออ่าทำรั้ว แล้วก็ระบบไฟนะที่สุดท้ายเลยนะระบบไฟแล้วก็ทำรั้วเหลืออีกสองอย่างนี้ แล้วก็รื้อบ้านนะรื้อครัวรื้อบ้านหลังเก่าที่มันอยู่ขวางหน้าบ้านนะท่านก็เดินระบบไฟให้เสร็จให้พร้อมเข้าอยู่นะครับ แล้วค่อยรื้อตรงนั้นนะเพราะตรงนั้นมีของเต็มเลยรื้อเสร็จแล้วมันไม่ไม่รู้จะเอาของไว้ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะรื้อก็ต่อเมื่อที่ทำบ้านหลังนี้เสร็จ ถึงจะให้พ่อนิดเนี่ยย้ายเข้าของอะไรต่างๆเข้ามานอนบ้านหลังนี้ แล้วก็ให้เอาของเนี่ยไปเก็บบ้านหลังเก่า ประมาณนั้นแล้วก็ทำครัวบ้านหลังเก่านะครับ บ้านหลังเก่าจะกลายเป็นที่เก็บของแล้วก็กลายเป็นห้องครัวนะครับ โดยประมาณนั้นนะ โอเค ยังไงก็อนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะที่เมตตาจนบ้านหลังนี้ สมบูรณ์แบบขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อสาธุครับผม